สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มาพบกับขุนวาลพาแซ่บ มื้อนี้ขุนวาลได้ไส้ตันลวกจิ้มพี่น้องครับผม มาแซ่บๆ นำขุนวาลเลยพี่น้องครับผม เป็นไส้ตันลวกจิ้มหำๆ มาพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดตำมือพี่น้องครับผม แบบข้นๆ นะครับ โอ้โห แบบเด็ดพี่น้องครับ พี่น้องครับผม มา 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 แซ่บๆ นำขุนวาลเลยพี่น้องครับผม ผักกับผักแกล้มเท่าที่พี่น้องเห็นเนี่ยพี่น้องครับผม มีทั้งแตง ผักสลัด หอมชี ต้นหอม ผักหอมเปรย์ หรือว่าผักชีใบเลื่อยพี่น้องครับผม มา มา แซ่บๆ นำขุนวาลแล้วพี่น้องครับผม มีอุปกรณ์เสริมมื้อนี้ มา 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 ใส่ดุ้นใหญ่ๆ ก่อนพี่น้องครับผม นี่ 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 โอ้ย คักคักคักเลยมื้อนี้ นี่ ไส้ตันพี่น้องเอ้ย ลวกจิ้ม มา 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 โอ้ย น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆ นำขุนวาลพี่น้องครับผม ทางไก่ ทางไก่พี่น้องครับ มา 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 แก้มแตกแล้วพี่น้อง มา ไส้ตันพี่น้อง มากินแบบแซ่บๆ เลยพี่น้อง เอาพอดีคำพอ เมื่อกี้ดุ้นใหญ่ๆ นะ โอ้ เหนียวพี่น้อง คักอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าเป็นแบบส่วนตัวนี้ สิกรอบๆ แซ่บๆ พี่น้อง น้ำจิ้มแบบฉ่ำๆ เลยครับผม เข้ากันกับผักสดไส้ตันพี่น้อง น้ำจิ้มแบบเด็ดๆ เลยพี่น้องเอ้ย คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องครับ คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้อง แซ่บๆ ใหญ่ๆ เลยพี่น้องผม โอ้ แบบเปื่อย จัดเลยพี่น้อง ตัวกรอบเลยครับพี่น้องเอ้ย อื้อหือ พวงเดียวแบบใหญ่ๆ นะ กินเกือบบ่เบิดพี่น้อง โอ้โห แบบเต็มๆ เลย กินกับแตง กับพวกผักสด เข้ากันดีพี่น้องเอ้ย อื้อหือ เด็ดคัก ก็เป็นเมนูได้ทั้งกับข้าวและก็กับแกล้มนะครับผม สำหรับไส้ตันลวกจิ้ม โอ้ แซ่บพี่น้องครับผมนะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ ขุนวาลขออนุญาตเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพบเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม